สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาดู Twitter ของ รัสเซล โครว์ นะ ซึ่งเดินทางมาเมืองไทยแล้วก็มีการถ่ายเซลฟี่นะ กับสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเขาไปเซลฟี่ที่ไหนบ้างนะ อย่างรูปนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ารูปนี้เป็นวัดนะ ทีนี้ไปถามผู้รู้ที่อยู่กรุงเทพเขาบอกว่าไม่ใช่วัดครับ เป็นร้านขายของที่ระลึกนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจุดนี้คือตรงไหนนะครับ สถานที่แรกครับก็คือซอยเจริญกรุง สี่สิบ นะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตรงที่เขาถ่ายรูปนี้อยู่ตรงไหนนะ นี่ฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวลงไปครับ นี่ฮะ ตอนแรกผมก็นึกว่าวัดนะ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่กรุงเทพไง ไม่ใช่คนกรุงเทพมหานครครับ ก็ไปถามคนที่รู้นะ โอ้โห สายไฟระยงระยางเต็มเลย นี่ฮะ มันจะเป็นร้านขายของที่ระลึกครับ ของโรงแรมออริเอนเต็ล และตรงจุดที่รัสเซลโครว์เนี่ยไปถ่ายรูปอยู่ตรงไหนจะเดินไปดูกันครับนี่ฮะ ตรงนี้ครับ นี่ เขามายืนถ่ายเซลฟี่ตรงเนี้ย เนี่ย จุดเดียวกันเลย เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ ที่เขายืนเนี่ย เขาถ่ายตรงนี้ครับ นี่นะ ถ่ายเซลฟี่มา เนี่ย จุดเดียวกันเลยครับ ตรงนี้แหละ เขาที่เขาถ่ายรูปมานะครับ นี่เป็นจุดแรกนะ ผมคิดว่าเป็นคิดว่าจะเป็นวัดไง ที่จริงไม่ใช่นะครับ เป็นร้านขายของที่ระลึกครับ อันนี้เป็นเจ๊ไฝเนาะ นี่ใครๆก็รู้จักนะครับ ที่นี่ เนี่ย เจ๊ไฝ ไข่เจียวปูนะครับ ราคาแพงๆ มิชลินสตาร์ครับ อันนี้เขามาเซลฟี่กับตำรวจนะ ตำรวจไทย ซึ่งเคยมีข่าวเมื่อราวสี่ปีก่อนน่ะ ชื่อว่าดาบตำรวจอนิรุทธ ซึ่งเกิดเหตุการณ์ที่มีคนเอามีดจี้คอตัวเองอ่ะ แล้วดาบตำรวจคนเนี้ย เขาไปเกลี้ยกล่อมนะ จนคุณลุงคนนั้นอ่ะ ที่เอามีดจี้คอตัวเองอ่ะ อ่อนลงแล้วก็เข้าไปสวมกอดนะครับ ก็เป็นคลิปที่โด่งดังมาก รัสเซล โครว์ก็ได้ดูข่าวนี้ครับ เขาก็เลยอยากจะมาเจอดาบตำรวจคนนี้ครับ ก็มาเซลฟี่กันฮะ มีอะไรอีกไหม ตรงนี้ไม่ใช่ภาพเซลฟี่นะ อันนี้จะเป็นภาพที่เขาถ่ายนะฮะ ระหว่างที่เขาท่องเที่ยวนะครับ น่าจะร่องเรือนะ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ฮะ ซึ่งมาจุดนี้ ตรงนี้เป็นล้งนะครับ ล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ครับ เป็นอาคารประวัติศาสตร์ไทยและจีน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับตรงนี้ นี่ครับ ล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ก็อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ น่าจะล่องเรือมาแล้วก็เห็นเป็นอาคารนี้ครับ เดี๋ยวผมซูมไปใกล้ๆดีว่าอยู่ตรงไหน อ่า น่าจะเป็นตรงนี้ครับ นี่ น่าจะเป็นตรงนี้นี่ครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวลงไปดูกันครับผมมาใกล้เกินไป อ่า นี่แหละครับ ที่เขาถ่ายรูปมานะ เนี่ย เป็นบริเวณนี้ครับ นี่แหละ เดินออกไปดิ ครับ ใช่แล้วครับ คือตรงนี้ครับ ที่รัสเซล โครว์ถ่ายรูปมาครับ แม้ว่าเขาจะไม่ได้เซลฟี่นะ แต่เขาก็ถ่ายรูปมา ก็ดูเขามีความสนุกสนานนะครับ เกี่ยวกับการถ่ายเซลฟี่นะ แต่เขาต้องฝึกถ่ายเซลฟี่ให้ดีกว่านี้หน่อยนะ <laughs> ดูถ่ายเซลฟี่แบบ เออ แล้วแต่เขาอะ แล้วแต่ตามอารมณ์อะ อารมณ์ศิลปินนะครับ อันนี้คงไม่เคยเห็นเสาหงส์มั้ง นี่มีเสาหงส์ด้วย เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงฮอลลีวูดนะ ได้รับรางวัลออสการ์ เรื่อง Gladiator แบบโรมัน ทีนี้มันจะมีภาพอีกที่หนึ่งครับ เป็นภาพถ่ายนะครับ บน Instagram อันนี้เป็น Instagram นะครับ ของ Russell Crowe แฟนนะ สถานที่ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เขาถ่ายรูปมานะครับ นี่ครับ อันนี้สวยงามดีนะฮะ อันนี้คือวัดกัลยาณมิตรนะครับ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เขาชอบที่จะขี่ปั่นจักรยานนะ รัสเซล โครว์เนี่ย ชอบปั่นจักรยาน แต่ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจุดนี้อยู่ตรงไหนครับ นี่ครับ วัดกัลยาณมิตรก็อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกันครับ เดี๋ยวลงไปชมกันครับ นี่ฮะเป็นจุดตรงนี้นะครับที่เขาถ่ายรูปมานะที่ถ่ายเมื่อกี้นี้นะ นี่จุดเดียวกันเลยครับเขาก็จะจักรยานมาอยู่บริเวณนี้แล้วก็ถ่ายรูปออกมาเดี๋ยวเทียบดูนะครับว่าเหมือนกันไหม นี่ฮะเหมือนกันเลย เป๊ะเลยครับ ถ่ายรูปที่วัดกัลยาณมิตรนะ เขาก็ยังอยู่ที่กรุงเทพอยู่นะครับตอนนี้เขามาถ่ายภาพยนตร์นะ ก็จะไปเซลฟี่ตามจุดต่างๆมากมายครับตอนนี้นะครับ ท่านที่เป็นแฟน รัสเซล โครว์นะ ก็ลองติดตามที่ Twitter ของเขานะครับเขาก็จะมีการ ทวิตอยู่เรื่อยๆนะครับที่กรุงเทพมหานครเขาก็ดูมีความสุขดีนะสนุกดี ถ่ายเซลฟี่ตามจุดต่างๆซึ่งเราก็คุ้นเคยแหละไอ้เรื่องต่างๆที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยที่เมืองไทย แต่เขาก็ไม่เคยเห็น นะโอเคครับวันนี้ก็มาทำคลิปแชร์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ